สองพันนะเฮีย
ถ้าขอสักสามพันจะขายอยู่
สักสามพันใช่ไหม เอาเฮียสามนะ
เอาเลยเหรอ
ถามเอา
ว้าวเวยไวเก้าสองพันสิบห้า
Y เก้าอ๋อโห Y เก้าสองพันสิบ
สองพันสิบเก้า
เก้าโอเค
ไอ้กล้องที่มันเด้งขึ้นนี่
อ๋อ
เวลาถ่ายถ่าย
อ๋อนี่ไง
กล้องกล้องหน้า
นี่ไง
เออ มันมันจะ
อ๋อ ไปเราไปร้านเฮียดีกว่า อืม เพลงก็ดังนิดนึงนะ เฮียสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มีอะไรบ้างวันนี้ อันนี้อะไรนะ
ตัดเหล็ก
อ๋อแท็บเล็ตเหรออ๋อเครื่องละห้าร้อยทุกคน
ของเด็กอ่ะ
อืม
ต้องให้เด็กๆเล่นเนี่ยผู้ใหญ่มันเล่นไม่ไหว
ใช่เครื่องละห้าร้อยทุกคน กี่นิ้วไม่รู้
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้านิ้วเออไว้
เก้าจุดเจ็ดอ่ะเก้าจุดเจ็ดได้เก้าร้อยแปด
อ๋อเก้าจุดเจ็ด ดูหนังฟังเพลงเงี้ยนะ น่าจะพอได้อยู่ทุกคน
ให้เด็กๆเล่นเล่นเล่นสนุกอันเนี้ย
เออ แล้วก็ iMac iMac เหลือเยอะไหมครับเฮีย
เหลือเหลือเนี่ยเหลือสี่เครื่องมั้ง
เอาสี่เครื่องใช่ไหม
ค่ะ
จากห้าเครื่อง เฮ้ย จากเก้าเครื่อง <laughs> จากสิบเครื่องฮะอ๋อโอ้วันนี้ไม่ร้อนจังเหงื่อแตกแล้ววันนี้ อ๋อน่าใช้ได้อยู่นะทุกคนมาให้เด็กๆเล่นนะก็ละห้าร้อยโอ้โหคุ้มแล้วนะเนาะเพราะว่าเอาไว้ก็ดู
Wi-Fi อย่างเดียว
ดูไฟดู YouTube <laughs> ดูการ์ตูนดูอะไรพวกเนี้ยได้ครับได้สบาย แล้วก็มีตัวลำโพงตัวนั้นอะแถมไมค์ให้ด้วย
เนี่ยจอมันโคตรใหญ่เลยเนี่ย
จอมันใหญ่เพราะจอมันใหญ่อะชอบที่จอมันใหญ่ อืม แล้วก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเฮียเหลืออะไรบ้างนะสัปดาห์นี้นะครับ
ของเธอนะ
น่ายังเหลือสี่เครื่องนะครับแน่เก้าจุดเจ็ดอืม มัน มันดูดเสียงดีมากเฮียตัวเนี้ย
ฮะ
กล้องนั้นมันดูดเสียงดี
เสียงดีเหรอ
ใช่ เวลาเราเราพูดอย่างเงี้ย ปกติถ้าเป็น GoPro มันจะเบาๆใช่ไหมตอนนี้มันมันดูดเสียงคนพูดอะดี
อ่ะ เหรอ
ครับ เสียงคนเดิมคนพูดชัดกว่าเดิม
น่าจะจะไปจะไปสอยมาสักตัว
<laughs> หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเอง ไม่แพง
โอ้โห
<laughs> ราคาเบาๆใช่ไหม
หงายหลังเลยเนี่ย
อ่า <laughs> ราคาเบาๆ
เออหงายหลังเลยอ่ะ
ราคาเบาๆเอง มันเพิ่งออกมาพฤศจิกาครับเฮีย
เหรอ
ครับ มา มาดูวันนี้
ตอนนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยมั้ย
โอ้โห ไฮไลท์ของงานนี้ใช่ไหมอืมโทษโทษถือก่อนก็คืออะไรครับเดี๋ยวเราต้อง
ตอนนี้มันจะเป็นห้าซัมซุง
ค่อยๆอ๋อ
แกนี่ออกมาก่อนก็ได้
อะไรแกเคสออกก่อนใช่ไหมครับ
แกแค่มาก่อนก็ได้
โอ้เคสจะเคสแท้ได้ปะ
แท้แท้ของมันเลย
อืม เออ เนี่ยเอาเดเดี๋ยวเข้าดูข้างในดีกว่านะว่าซัมซุงอะไรแปดพันเก้าทุกคน
เปิดปิดเปิดอยู่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ข้างล่างตรงนี้เออเออ
อ๋อเนี่ย อืม
ได้ละขึ้นละ
แน่
จอใสมากเลย
ปึ๊บ จอใสมากเลยตัวเนี้ย
เขาขายกันมันกว่าบาท
อืม
เลื่อนขึ้น
เลื่อนขึ้นใช่ไหม แล้วก็ตั้งค่า
อาทิตย์หน้าอาจจะมีของข้าวนะ แต่ว่าไม่แน่ใจของอะไรบ้าง
ครับผม
มีเยอะอยู่แหละ
อืม
อาทิตย์หน้า
แท็บ S5e ตอนนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
อืมอาทิตย์หน้ามีของเข้านะครับ
ข้อมูลซอฟต์แวร์
ข้อมูลซอฟต์ข้อมูลดูแล
เอาเลยอุปกรณ์ก็ได้
ข้าวเยอะด้วยแต่ว่าของอะไรก็ต้องลุ้นอีกที
อุปกรณ์
อ๋อ
มีมีงานต้องหลายงานเลยอ่ะ
อ๋อ ช่วงสิ้นปีเขาลดราคาใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
มีหลายงานด้วย
ตอนนี้แรม4จิกรอม64 นะครับ ในตัวเครื่องนะ หน้าจอน่าจะ 10 นิ้วเท่านั้นมั้งน่ะ ใช่ไหมเฮีย
น่าจะเกินนะ
11เท่านั้นครับ เนาะ
สิบอัพแล้วกัน
10 อัพอ่ะเนาะ8,900 ทุกคนโอ้โหเดี๋ยวผมต่อเฮียละเก้า
ได้แปดพันห้าเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เหรอน้องต้องเข้าไปดูอ่ะ
น่าจะนั่งได้อยู่นะโอเค
จำไม่ได้รุ่นไหน
นั่งได้แล้วรอดแล้ว <laughs> ว่าไงหลัง อ่ะ ผมว่า ตอนนี้คุ้มอ่ะ จอมันใสใสด้วยดิ ใช่ไหม
จ้ะ
ซัมซุงอะไรนะ S5e
อันนี้โทรได้นะตัวเนี้ยใส่ซิมโทรได้
อ๋อใส่ซิมได้ใช่ไหมครับอ๋อ
โทรได้ด้วย
เนี่ย มีเคสแท้ด้วยทุกคน
ว่า มีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย
มีตัวเดียวนะ
ตอนเนี้ยแกแกเคสอยู่เนี่ยสายมากสวยเพราะว่า
ให้ดูตัวเครื่องไง
ตอนซื้อมาเขาก็ยังไม่ได้เขาใส่เคสเลยก็ด้านหลังเนี่ยยัง
อ๋อเขายังไม่ได้แกะเลยใช่ไหม
อ่า ด้านหลังเนี่ยยังเนียนอยู่เลย
อืมนี่ไงดูดิ โอ้
กลีบ
ใหม่มาก ระบบเสียง AKG ฉบับแท้ของซัมซุงอ่ามีสายชาร์จ
อ๋อชาร์จแบบนี้เหรอ
ไอตัวนั้นน่าจะต่อคีย์บอร์ดนะ
จะใช่นะ เอานี่ไงต่อสองอย่างเอาคีย์บอร์ดใช่ไหมครับ
อ๋อนี่ต่อ
อันนั้นต่อคีย์บอร์ดนะ
อ๋อ
คีย์บอร์ด
สายสั้นนี่ไทซีแปดร้อยห้าสิบบาทเอาไปแปดร้อย
นี่นะ อืม
เสียงดีสุดๆ
นี่ต่อคีย์บอร์ด แล้วก็ตรงเนี้ยชาร์จ USB Type C เห็นปะ
อ่า
เออ
ตอนนี้มันมี LED นะ มีแสง
เออว่ะเขาท่าละ
เขาขายกันพันเก้านะ ในโลตัสบิ๊กซีอ่ะ
Bixby อืม
อันนี้ก็ของขายแปดร้อยบาท
น่าสนใจครับ Samsung Tab S5e
ตัวนี้ AJ หกร้อย
หาเครื่องให้เฮียกัน
อันนี้มีประกันนะประกันศูนย์ปีหนึ่ง
เอาใส่เคสให้ ใส่เคสก่อน
อันนี้ไม่มีประกัน อันนี้ไม่มีละค่ะ
เราแกะเคสมาดูแบบ นี่เลยนะทุกคน อ่ะคืนครับผม เดี๋ยวล่วงมา
ครับ ใช้พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ตัว Lenovo ตัวนี้ยังอยู่นะทุกคน
เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
มันมีตำหนินิดนึงเหลือสามพันเจ็ด
อ๋อ มันมันเป็นอะไรครับเฮียตัวนี้
มีตำหนิตรงขอบจอมันจะมันจะมีเงาหน่อยอะ
อ๋อ ขอบจอมันจะมีแสงแสงลอดเข้ามาใช่ไหมครับ
เงาไม่ใช่เงาเงา
เป็นเงาเลยเหรอ
อ่ามันไม่เวลาเปิดเครื่องใช้งานแล้วก็ไม่มีปัญหา
อ๋อ ไม่เห็นนะ อ๋อสามพันเจ็ดทุกคนในรถนี้เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ตัวสุดท้ายแล้ว
เห็น FC เขาบอกว่าเขาอ่าจะเข้ามาดูตัวโน้ตเก้าไม่รู้เข้ามาหรือยังไม่รู้
ตอนเนี้ยมันปัญหาก็คือมันเล่นสักพักหนึ่งมันจะจอมันจะ
อ๋อจอมจะเหลือง
มันจะ
นะ
คล้ายๆมันมัว
เออโน้ตโน้ตเก้า
ใช่
ห้าพันนะทุกคน
แต่ว่าจอมันมีจอมันจะมีปัญหานิดนึงนะ
เหลือห้าพันละ ครับ จอมีปัญหานิดนึงนะครับ
เล่นไปสักพักหนึ่งจอมัว
อืม ถ้าคนเอาไว้ใช้งานปกติก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าไปเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยหนักๆอะมันก็
น่าจะนานๆน่าจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ละเฮ้ยตัวนี้อะสวยไหมล่ะ
ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะ อืม อ๋อไอ้นั่นนะ S4 Zoom ไง S4K Zoom
หายากนะเนี่ย
หายากหายากหายากแล้วห้าพันนะทุกคนโน้ตเก้าเราเปิดไปอย่างงี้มันก็ได้ใช่ไหมเฮียมันไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้อยู่นะแต่ว่าเล่นสักพักพักใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ นานอยู่ใช่ไหมครับ
อาจจะอาจจะเล่นมันนานๆนิดนึงอะมันจะเบลอร์
อืม อืม อาจจะจอจออาจจะเสื่อมแต่ว่าราคาห้าพันก็ถือว่าคุ้มนะ เอาไว้แบบโทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไว้โน้ตอะไรเบาๆเออไลน์
เล่นไลน์
Facebook อะไรเงี้ยไม่
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
แต่ว่าตอนตอนเบอร์มันก็เล่นได้ปกตินะ
ครับมันก็จะหายกลับกลับคืนแล้วต้อง
มันก็ใช้งานได้ปกติ
restart เครื่องปะ
มันกลับคืนได้แต่ว่าต้องรอสักพัก
ไม่หาย
อ๋อแล้วสักพักหนึ่ง
หนึ่งมันให้มันยินนิดนึงอ่ะมันจะกลับมา
อ๋อ อ๋อ
จริง ๆ ตัวเนี้ยมันจะมีที่จอเขาเรียกว่ามันไปอัปเกรดของมันอ่ะมันเคยเป็น
ครับ อ๋ออ๋อ เป็นที่จอมันเลยเนาะ
ใช่ซัมซุงตอนแรกตอนแรกเขาจะให้ปิดเลยนะ
โอเค อ๋อ
ก็คุณถ้ามันเป็นอาการเนี่ยเอาไปปิดที่ซัมซุงมันจะฟรีแต่ว่าโครงการเนี่ยมันหมดแล้ว
ก็เป็นศูนย์เลยใช่ไหมครับ อ๋อ มันหมดโครงการพอดีนะเฮียไปไม่ทัน อะห้าพันอะ
ครับ
ตอนแรกราคา
ครับ
คนต้องถือแล้วกันเดี๋ยวลองใช้เนี่ย
สูง
ครับ
โน้ตเก้าห้าพัน
ครับ
อืม
ก็คงต้องถ้าเราตอนนั้นอ่ะส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยร้าน
ควบคุมหรือไม่ต้องแตะ ทางควบคุมยังไงอะ
ก็ลองเอาจ้องตาดูดิเสียบเอสเเข้ากับโทรศัพท์ เสียบใหม่ดิ
มันดับแล้วก็กระชากนะใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
อ่ะเสียบแล้วไงต่อ
แล้วตอนนี้มันเครื่องมันอุดอุดขึ้นมาอย่าง
อ๋อกำลังเชื่อมต่อ S Pen มาสักครู่บอกว่าไง
อ่าเวลาหนูเอาอย่างนี้หนูเวลาดึงปลั๊กออกมาเสียบเข้าไปใหม่เวลามันสตาร์ทเครื่องอะมันมีนับถอยหลังไหมเวลาหน้า
รอก่อน
นี่ไงมาละ
จอจะนับถอยหลังสิบอ่าสามสิบยี่สิบเก้านับถอยหลังอ่ะมีไหม
เกลเกไปแคปหน้า
มีใช่ไหม
เนี่ย
จอเมื่อกี้อ่ะ
เวลามันจะมีสองบรรทัด
เฮ้ยแบบลื่นมากเลยดูดิ
ตอนที่นับถอยหลังเนี่ยมีสองบรรทัดหนูไม่ต้องให้มันนับถอยหลังให้หมดหนูก็ไปที่คีย์บอร์ดอ่ะ
เนี่ย เออ
ไปที่คีย์บอร์ดมันจิ้มตรงที่มันขึ้นลงอ่ะเห็นป่ะมันลูกศรขึ้นลงอ่ะลองจิ้มลงมาบรรทัดที่สอง
น่าสนใจมากเลยนะห้าพันเลยทุกคน โน้ตเก้าตัวนี้สเปคเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน
แล้วก็ enter
ขอดูอีกรอบหนึงก่อน
ห้ามให้ห้ามให้มันนับนับ
ขึ้น
อ๋อนี่ไง
ให้หมดถ้านับให้หมดมันจะหยุดไม่ได้
ตัวเองก็ใช้ ซัมซุงอยู่
อ่า ไม่ใช่เกี่ยวกับใช่ไหม
อ่าเริ่มปลั๊กออกเลยเริ่มปลั๊กออกเลย
การจัดการการดูแลอุปกรณ์
ปิดไฟเลยแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่
ตอนนี้เป็น แรมหก
รอมร้อยยี่สิบแปด
ลำร้อยยี่แปดเออ
สตาร์ทเครื่องใหม่ตอนที่สตาร์ทเครื่องเนี่ยมันมันจะนับถอยหลังนะหนูห้ามให้มันนับถอยหลังให้มวนนะมันจะมีสองบรรทัดตรงที่นับถอยหลังจะมี
โอเคจะทำว่า
ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ใช้ได้ปกติอะเนาะ
สองบรรทัดหนูก็ต้อง ไปที่คีย์บอร์ดแล้วลูก
เออถ้าไม่ซีเรียสอะไรอะเราไม่มามานั่งเล่นกงเล่นเกมอะไรก็
ชี้ลงอ่ะ
ผมว่า
เชื่อมมันให้มันลงมาบรรทัดที่สองแล้วก็
โอเคนะ
สนใจเองอีกแล้วอะดิ
เทอร์
เออ
นะ
สนใจเองผมว่าแจ๋วแล้วนะคน
อ่ามันจะเข้าได้เลยนะ
เอาเอาเอสแปดมาเธอนะเฮีย
เออ อ๋อนี่ไงอาการนี่ไง
จำได้
อ๋อ
อ๋อ มันเป็นแล้วเหรอ
นั้นลงลงลง
อ่าใช่ใช่มันเป็นที่จอ
อ๋อมันจะมืดลง
ใช่
ให้เฮียเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เฮียดูดิ
นะ
มันจะมืดลงหรือเปล่า
อ๋อไปอย่างงี้ใช่ไหมเฮียอาการอย่างงี้ใช่ไหม
มันมืดลง
ใช่
อ๋อ ไม่แค่มืดลงนะ เราก็ยังเล่นได้
น่าจะไม่ได้แล้วแหละ
อืม
สองสายต้องหาหาจอเปลี่ยน
หาจอมาเปลี่ยนนะอะไรจอโอ้จอก็แพงอยู่นะ <laughs> สุดยอด
อ๋อ มันจะมืดลง
ราคาจอพอพอกับราคาเครื่องเลยทุกคน
แพงกว่าเครื่องอยู่แล้ว
เออ
เราอาจจะ restart แล้วก็รอสักพัก
แต่ว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมอยู่นะ แต่ว่ามันต้องใช้
ต้องรอสักพัก
อ๋อก็ต้องรอสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
เวลานิด
อืม
อย่าเพิ่งขายเถอะ
ต้องหา ใช่
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ผมก่อนนะอีกสักสี่เดือนเผื่อจอมันลงอะไรอย่างเงี้ย
เก็บก่อน เดี๋ยวหาจอมาเปลี่ยนมัน
<laughs> เดี๋ยวถ้ามัน restart มันจะหายไปไงอ่ะ
เนี่ยปิดเครื่องสักพักหนึ่งก็หาย
อ๋อ
ปิดเครื่องไม่เกินสิบนาทีหาย แต่ว่ามันจะเล่นขึ้นนานๆนิดนึงก็มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อืม ครับอ๋อนี่ไงหายหายหายอยู่
มันร้อนนะเนาะ
หายไหมล่ะ
ใช่
หายเหรอ
ไม่หาย
ยังไม่หาย
ต้องรอ
มันยังเหมือนมืดๆอยู่เลย
ใช่
ก็รอให้มันหายเองอ่ะ ก็ปล่อย
ก็ต้องรอมันหายเอง มันต้องเปลี่ยนจอนะครับห้าพันแล้วทุกคน อืม แต่ว่าระหว่างนี้มันก็ยังเล่นได้ปกตินะ ถ้าใครไม่ซี
ถ้าเราปรับได้ไหม ปรับแสงสว่างได้ไหม ลองปรับดิเลื่อนลงมา
ปรับ contrast น่ะเหรอ
เอามัน มันก็จะ เออ ก็ยังได้อยู่นะ
เออ ปรับ contrast หายวะ
อ่ะลอง หรือว่ามัน มันเป็นแค่ความสว่างเฉยๆหรือเปล่าหรือยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หายไหม
อืม
ไม่หาย
ไม่หาย
เอาเมื่อกี้ ไม่หายเป็นอยู่เหรอ
เป็น เป็นเป็นเมื่อกี้ดึง contrast มา
เต็มตัวเปลี่ยนจอ
เออ ไปที่จอ
เออ งั้นไม่เกี่ยวละ น่าจะเป็นที่จอ
หาย
สองพันนะเฮียสองพันเฮีย
แพ้
อ่าถ้าสูงก็ได้นะ
เออ แต่มันก็ไม่ปกติไง
เออ
แล้วตัวนี้เท่าไหร่
ตอนนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับพี่ฮะ
ถ้าขอสักสามพันเนี่ยจะขายอยู่ ถ้าขอสักสามพันจะขายอยู่
สักสามพันใช่ไหม
เออ
เขาเรียกอะไรนะ
เนาะ
ตอนนี้เป็น DJI อ่า
Pocket
Osmo Pocket สองครับ ตัวสองครับพี่
อ๋อ ยี่ห้อเดียวกับโดรนเลย
ใช่ครับใช่
อ่า
หมื่นกว่า
หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับเพิ่งสอยมา
เหรอถอยใจนี้ป่ะถอยใจนี้ป่ะ
เออที่ที่ Big Camera ครับ
บิ๊กคาเมเล่
ซื้อใหม่เลย
ใช่ครับผม
อืมถอยใหม่เลย
ใช่ครับ
ที่ร้านเฮียไม่มีขาย
อ่ะเฮียไม่มีอ่ะเฮียไม่เอามาขายตัวเดียวเพิ่งมา เอานี่เพิ่งเพิ่ง
หมื่นหมื่นหนึ่งพันกว่าบาท
ครับหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยถ้าเป็นตัว
ก็ตีไปหมื่นสองแล้ว
ตัว combo set อะมันจะมีไมค์
กัน
wireless ให้ อีกตัวหนึ่งตัวนั้นหมื่นหกไม่ไหว ก็เลยตัวนี้ดีกว่า
มันเล็กดี
ใช่ครับ
กระทัดรัด
GoPro เอา GoPro ถ่ายแล้วถ้าเข้าตอนแสงตอนที่แสงน้อยอะไรเงี้ย มันจะทำภาพมันจะสั่นครับ มันก็เลยไม่ไหว GoPro GoPro ต้องออกกลางแจ้งอย่างเดียวครับ
ผมตามดูอยู่นะ Jupiter Night
ครับผมขอบคุณครับ
ลุง
ไหนอันนี้หายเลย
เออ
แล้วเราจะปรับ contrast เอาเฮียสามนะ
เอาเลยเหรอ
ถามเอา
มีของแถมไหม
มีกล่องแต่ว่าอะไรไม่มี
วัยรุ่นใจร้อนใช่ไหมจัดเลย
ใช่
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์ได้ไหม
มา อ่าเดี๋ยวเข้ามาจ่ายตังค์เฮียไปกดตังค์ก่อนนะทุกคน
ได้ของดีอยู่แล้ว
เออเนี่ยลดเหลือสามพันนะโน้ตเก้าสบายตัวละงานนี้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเอาของขวัญไปแจกนะ
จริงอยากได้โน้ตสิบ
ได้
อาทิตย์
อ๋อ
ครับผม
หน้ามา เดี๋ยวเตรียมให้อาทิตย์หน้า
อ๋อจะแจกโน้ตเก้าให้เลยใช่ไหมวันนี้ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย นี่สามรางวัลเลย
สามรางวัลใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ไม่เป็นอะไรนี่เดี๋ยวต้องรอดูเฮียอีกทีแล้วกันนะ
อ่ารอดูอาทิตย์หน้ามามี
มาเป็นอะไรมา
มีแน่นอนนะอาทิตย์หน้าละ
มีรางวัลสามรางวัล
อ่า
อาจจะเป็นโน้ต
เอาไปแจก
S10 สามเครื่อง
โอ้โห
โอ้โห S10 สามเครื่อง
ของอะไร โนตเก้าฮะ
โน้ตเก้าครับ
ขายไปให้ให้ให้น้องเขาแล้วสามพันบาทสามพันบาท
สามพัน
มันมีจอมันมีตำ
พอดีจอมีตำหนินิดนึงอะครับ
จอมีตำหนินิดนึง
ใช่ แต่ว่าว่าคุ้มยอดสามพันอะได้แบบ ถูกๆเลยนะทุกคน อ่า เอาใส่กล่องมาก่อน ตอนนี้เก็บใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะเราไปกดสตังค์กันนะ
จบละ ไปแล้ว
อ่า
ก็เดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้
อันเนี้ยไม่รักดีเลยนะเนี่ย
อ่าก็
ฝากไว้นี่ก่อน
ฝากไว้เฮียก่อนเดี๋ยวกลับมาจ่ายสตังค์
ก็เดินเดินเดี๋ยวค่อย
อ่า ไม่รักดีเลยนะเนี่ย
อ่า
ไปแล้ว
<laughs> เสร็จครับผม อ่า ข้างๆนั้นตัวอะไรครับเฮียตอนนั้นละ
เนี่ย
ครับ
ว้าวเวยไวเก้าสองพันสิบห้า
Y เก้าโอ้โห Y เก้าสองพันสิบ
สองพันสิบเก้า
เก้าโอเค
ไอ้กล้องที่มันเด้งขึ้นนี่
อ๋อ
เวลาถ่ายถ่าย
ทำไงลองดูดิ
กล้องกล้องหน้า
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เออมันมัน
ลองลองทำ
อ๋อ
มันจะ
ตอนเมื่อก่อนนะเคยไป เคยไปเล่นที่ศูนย์ทูอยู่อ่ะคนต้องถือกัน
เวลาถ่ายกล้องหน้า
ต้องต้องต้องแบบกล้องหน้ากล้องหน้า
กับกับกล้องหน้าทางเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ หาหาอยู่ นี่ไง
เออ มันจะขึ้น
อ๋อ มันก็โอเคอยู่นะ
โอ้โห โอ้
อันนี้ iTag สามครับ
Y
มันก็
Y Y อะไรนะเฮีย Y Y เก้า
Y เก้าสองพันสิบเก้า
สองพันสิบห้าสองพันสิบเก้าไปวงสมอง
Android
วงสมองไปแล้วผมนั่นดิกล้องขึ้นมาใช่ไหมสามพันห้าทุกคน ผมจำได้ว่าตอนตอนตอนเมื่อก่อนอะเคยไปเล่นที่
อันนี้ อันนี้โน้ตห้า
อ่าศูนย์ทูนะกล้องหลังก็ชัดนะฮะน่าชัดหลังเบอร์ไทยเฮียนะ
โน้ตห้า ตัว
สามพันห้าเองอะ
โอเคอยู่นะ
เหรอ
ไม่ได้
อืม
ไม่แพงมาก
นะ อืม อ่ะเฮียครับผม มีอะไรอีกเนาะเหรอ
S10 ไม่มีนะ
ไม่ค่อยมีนะอาทิตย์หน้ามีของมาเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์
iPhone ที่ ของเข้ามาใช่ไหม
อ่าไอโฟนก็เหลือแค่นี้ละ
แล้ว iPhone หนึ่งสองสาม iPhone หกหมดเลยใช่ไหมครับ
หมดละ หมดละเออของเจ็ดแปดอะไรหมดละเหลือแค่นี้ละ
หมด เจ็ดแปดหมดแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้ว iPad มันรักเฮียจังอะไม่เห็นไป
ราคาในไลน์นะ
ตัวนี้มันจอมันมันเบลอร์นะ
ไหนเลยน่ะ
อย่าเพิ่งเอาไป
อ่ะ
กดตรงที่สีขาวดูดิ
หมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดอ่าบลูทูธป่ะตัวเนี้ยอ๋อ
ไม่น่า สายมันเด้ง
ไง S10 ไม่มีเหรอะคะ
ของ ของ Mac S10
เออมี
ที่ที่แล้วมีแต่
ถามไงอยากได้
ๆหมดอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วมีหมด
หมด
แล้ว
S10 S10 พัท
หมด S10 พัทหมดนะครับ เดี๋ยวต้องรอเฮียของเข้ามาที่หน้าน่าจะมีเยอะอยู่
น่าอาทิตย์หน้ามีมีของเข้าแต่ว่าน่าจะของเยอะอะแต่ไม่แน่ใจของอะไรมั่ง
อืม ครับได้ครับผม
ครับผม
โอเคสำหรับที่นี้ขอบคุณครับครับ
ครับผม